สวัสดีครับพี่น้องครับ เปิดบอลเพราะว่าเด้อมื้อนี้บ่ได้เปิดบอลมาโดนหลายอาทิตย์แล้วมื้อนี้สิเปิดบอลครับ มีหลายโตหลายชุดให้เลือกเด้อมื้อนี้มาเบิ่งแม่แยกลูกกันก่อนครับสดสดแม่นี่สดอีหลีครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกครับ ลูกตัวแรกเป็นลูกตัวผู้เด้อเอาไปรุ่นลูกตัวแม่เด้อบัดนี้เด้อนี่ตัวผู้ได้มาแล้วครับ แยกออกไปแล้ว เหลือแต่แม่ครับเพิ่งได้ลูกตัวเดียว ตัวนี้สูงร้อยอุ้ยเกือบร้อยห้าสิบบ่พ่อวาน
สี่สิบกว่า
สี่สิบกว่าเด้อเกือบร้อยห้าสิบพุ่นละนี่เพิ่งได้ลูกตัวเดียว แม่แยกลูกพ่อว่านเปิดไว้ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่คือแม่แยกลูกเพิ่งได้ลูกตัวเดียวลูกเพศผู้ครับ นี่แยกออกไปแล้ว เหลือแม่ครับบัดนี้ครับหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยอ้าวอุ้ยสูงยาวอาดลาดเลี่ยมโตก็ดีหนังหนาขนเรียบเพศสีดำเด้อพี่น้อง เพศสีดำโกหางใหญ่พุ่นน่ะเบิ่งพ่วงหางครับหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ เล็บงามเบิดเล็บงามเบิดนาเลี้ยง เพราะว่าเพิ่นหูครับหูจับได้รูปได้บายได้ครับ นี่เบิ่งหน้าตา โอ้สดแห้งครับตัวนี้ครับ
เห็นอยู่บ่เปล่าตึง
เอาไปเลี้ยงไว้อีกบ่โดนครับ คงสิขึ้นเพราะว่าแยกลูกออกไป ลูกบ่ได้กินนมงัวก็สิขึ้นไว้เด้อพี่น้องเด้อ
แล้วเบิ่งเพศบวมแล้ว
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยนี่คือแม่แยกลูกครับ แยกลูกอีหลีครับ ลูกเพศผู้แยกออกไปแล้ว เหลือแม่ตัวเดียวคอรองัวงามอยู่เด้อครับตัวนี้ครับล่ำเลี่ยมตัวดีแห้งหนังหนาขนเรียบสีแดงๆเลยนี่บ่ผิดหวังครับตัวนี้ครับเพราะว่าจัดสรรมาให้แล้วหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเท่านั้น นี่เบิ้งจมูกดำดีครับบ่สีบ่แบงครับ หน้าตางาม นี่ ดมกล้องอีกต่างหาก เอานี่คือตัวแรกครับพี่น้องครับ แม่แยกลูกเด้อสนใจโทรสนใจโทรนมสีเต่าอยู่ครับ เดี๋ยวเบิ่งนมให้ก่อนโอ้นมสีเต่านมงามอยู่ตัวนี่หัวน้อยๆเด้อเลี้ยวนี่ไปเพราะว่านจัดเก็บโอ้ยโครงสร้างไงครับพี่น้องสิบห้าห้าร้อยครับสิบห้าห้าร้อยเอาชุดต่อไปพ่อว่าน
เอาหน่อย
สามสาวสามสาวหน่อยเด้อสามสาวหน่อย
ตัวนี้เก้าสิบห้า
สามสาวหน่อย นี่เบิ่งสาวหน่อยตัวแรกเก้าพันหาเด้อตัวแรกนี่ สาวหน่อยตัวแรกเก้าพันหาครับ เบิ่งครับ นี่เก้าพันหาหูหูครับหูแห้งเก้าพันหาสาวหน่อยตัวแรก สีเหลืองเข้ม สีเหลืองเข้มเพศสีดำนี่นี่เล็บงามเล็บงามเล็บงามหนังหนาหูดีเก้าพันหา จับได้บายได้เก้าพันห้านี่นี่เบิ้งหน้าตาครับ มีเขาแล้วเด้อพี่น้องมีเขาแล้ว ว่าเจ็ดแปดเดือน มีเขาแล้วนี่เก้าพันห้าครับสาวงามตัวแรก เบิ้งสาวงามตัวที่สองต่อครับนี่แดงๆนั่นหนาเสื้อสายบอย เสื้อสายบอยหนาก็มูเลยแดงก็มู เท่าไหร่ครับเสื้อสายบอย
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันพี่น้องเสื้อสายบอยหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนาหนาแดงแดง หูหูเลย หนาดีอีหลีครับตัวนี้ครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อ้าวพ่อสื่อของเพิ่นอยู่เด้อนี่เบิ้งครับ เบิ้งกกหางครับไปเล็บเซฟเลย ไปเล็บเซฟเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนี่ นี่ มือนี้มีแดดเด้อทางบ้านน้องแสงครับของว่าเพราะว่ามีแดดครับมือนี้ครับ ดีใจหลายครับเห็นแดด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พี่ขวัญจับดีนอกตั้งโจโก้
ราคาเดียวกัน
นี่เสื้อสายบอยตัวที่สอง เอาเบิ้งตัวที่สามครับเอาเสื้อสายบอยยับออกไปมันบัง ตัวที่สามนี่ราคาเดียวกันครับตัวที่สองครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ เดี๋ยวเพราะว่าเราออกมาให้เบิ้งครับพี่น้องใจเย็นๆนี่แน่บอกให้ออกก็ออก จากความอีหลีนี่งัวตัวนี้ อ้าวตัวที่สามครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันคือกัน นี่ ยกชุดเลยกะลดให้ได้เด้อสามตัวก็ได้ สองตัวก็ได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับสาวตัวที่สาม นี่นาน้องนก นี่นาน้องนกดังคมๆนี่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเด้อดังคมๆนี่
มาบาดมือ
ตัวที่สาม หนาดีคือกันตัวนี้ง่ายก็มู ง่ายก็มูครับตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันตัวที่สามใหญ่ๆหนาดังคมๆดังคมๆ ท้ายต้นๆครับ ท้ายต้นๆหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสาวงามตัวที่สาม เบิ่งครับโอ้หนาดีหู้ดี รูปได้เกาได้รูปได้เกาได้
โอ้วัตถุ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามตัวนี้หูมาทุกตัว ยกเลยพี่น้องสามตัวนี้ยกเลยเด้อเหมาเลย เหมากับพ่อว่านเลยครับสามตัวนี้หูดี ต่อไปเบิ่งแม่ลูก งามๆแดงๆครับ แม่ลูกงามๆแดงๆเลย สุดสุดท้ายเป็นแม่ลูกครับงามๆแดงๆแดงก็โม แดงเข้มๆแดงบ่มีด่างนะพี่น้องแดงบ่มีด่าง แดงอีหลีอีหลอ แม่สมได้เดือนกว่าลูกเป็นลูกช็อกโกแลตได้หกเจ็ดเดือน แม่สูงร้อยสี่สิบบวก งัวลูกแรกลูกสองเอาไปรุ่นเอาเด้อลูกสองไปรุ่นเอา เมื่อนี้พ่อว่านเปิดไว้ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นี่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นี่เป็นราคารถแล้วครับพี่น้องครับสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย เบิ่งครับ ลูกช็อกโกแลตหนาหนาแดงแดงลำยาวๆเลยสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย แต่งัวเพศเมียอยู่สองตัว ตัวที่สามรุ่นเอาครับว่าเพิ่นสิผ่านบ่เพิ่นจะได้ เดือนกว่าครับผ่านแล้วละรอบหนึ่ง แม่สมแล้วรอบหนึ่งครับ แม่นมสีเต้าหน้าขางามเด้อหน้าขางามเล็บงามอยู่ งัวหูงัวเชื่องดีครับ เบิ่งแต่พ่อว่านจับโลดบ่ดื้อบ่ซนครับ ถ้างัวดื้อนี่พ่อว่านสิจับบ่ได้เด้พี่น้องนี่เบิ่งครับอันนี้มันให้จับเลยนี่ บ่ซนบ่ซน เบิ่งครับ หน้าตา งัวลูกแรก ลูกช็อกโกแลตนี่เพศเมียครับ แดงก็มูในคลิปนี้ครับแดงก็มูเลย รับประกันความแดงครับงัวชุดนี้ โคมนี้รับประกันความแดงบ่มีด่างเด้อ หาด่างบ่มีเลยแม่ลูกนี่ หาด่างก่อน เบิ่งลูกเพิ่นครับ
ดังเลย
บ่มีด่างเลย รอหาด่างก็บ่มีครับพี่น้องครับ <laughs> แดงทุกจุด แต่ว่าเล็บดำเออเล็บดำเพศดำครับ เล็บดำเพศดำบ่มีด่าง โอ้งัวดีงัวดีสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ได้แม่ลูกชุดนี้ไปเป็นงัวงามปิดท้ายสำหรับคลิปนี้ เมื่อนี้เปิดบอลเพราะว่านอ้าวสองตัวนี้อันสิไปส่งเลยเด้นี่บ่าวยันสิเตรียมถอยรถท่าแล้วนี่
ม่วงสามสิบครับ
นี่ ปิดจอบล่ะม่วงสามสิบนี่ ติดจองไว้หลายมือแล้วนี่
ฟาร์มหมันหมานด้วยครับบอกฟาร์มหมันหมานสาขาสองม่วงสามสิบครับ
นี่ พอซื้อซื้อส่งฟาร์มหยังก็
ฟาร์มหมันหมานหมันหมานฟาร์ม
ฟาร์ม มันหมานฟาร์ม
สาขาสองม่วงสามสิบ
ม่วงสามสิบครับสิไปนี่ครับสองตัวติดจองไว้แต่โดนแล้ว เอาไปส่งฟาร์มมันหมาน ซื้อฟาร์มนี่ครับมันหมานมันหมานฟาร์ม <laughs> สองโจนี่ล่อส่งครับรถเทียบท่าฐานแล้ว นี่อำเภอม่วงสามสิบครับปิดจอบสองตัวแล้วนี่ สาวงามสองตัว เลี้ยงถาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนี่ เอา ไปเดินทาง คลิปนี้กะ สวัสดีครับผม